ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผม พาพี่น้องนะครับผมในการ check sound นะครับของทีมงานนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับมื้อนี้นะครับผมพี่น้องมาพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับผม นี่นะครับเตรียมสายเตรียม เตรียมสายเตรียมเสียงกันอยู่นะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับตอนนี้ <coughs> มีทางด้านกำลังเดินระบบอยู่นะครับผมอีกไม่นานเกินรอครับผมครับสำหรับการ sound check นะครับของทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับผมฮะตอนนี้ sound engineer กำลัง นะครับ เปลี่ยนสายให้อยู่ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ใช่อ่า sound engineer ตอนนี้งม sound พี่น้อง <laughs> โอ้อาจารย์หวังนะครับผมฮะ ตอนนี้พี่มอสนะครับผมมารอ mix เสียงอยู่นะครับผมไม่ นะครับ ความรู้ของผมเอาแค่ครึ่งหนึ่งพี่มอสก็พอแล้วแบ่งมาให้เสียเซี่ยวหน่อยผมอยากทำ sound ได้เหมือนพี่มอสมากเลย
แบบซาวหน้าซาวหลังเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ใช่เราเอา sound แบบ ความความเป็นร็อกอะพี่เข้าใจไหม พี่มอสทำ sound แบบถูกใจผมมากเลยในแบบรูปแบบของคอนเสิร์ตนะ
ครับ
ผมชอบมากนะครับอันนี้ไม่ใช่อวยกันนะครับผมฮะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ไม่ใช่อวยกันแต่คือแบบผมเป็นคนชอบ sound ครับผม เวลาพี่มอสทำ sound ให้คือได้ดังใจนะครับผมฮะสั่งอะไรก็ได้อย่างนั้นครับผมฮะไม่ใช่สั่ง
ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ
ไม่ใช่สั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งข้าวผัดนะครับ <laughs> เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ยพอจะพอจะสาระก็ไร้สาระทันทีเลย <laughs> โอ้นะครับขอบคุณนะครับผมมา sound อร่อยๆนะครับเครื่องเสียงดีๆจากร้านนะครับมือ sound ดีๆจากพี่มอสนะครับผมในทุกๆค่ำคืนนะครับของมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปกตินะครับผมฮะในการเตรียมนี่พี่น้องเบิ้งนะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ยะ นี่โอ้ อันนี้ไรสดอะไร
อันนี้เลยไอ้สด
ไรสดของใครเนี่ย
ไอ้สดของ
ช่องพระเหรอ
เรื่องพยาลีลำเพลิน
โอ้ช่องพระรีลำเพลินน้ำเชี่ยวเลย
เพิ่งเพิ่งจะไลฟ์สดเพิ่งจะมีคนห้าร้อย
ฮะ
เพิ่งจะมีคนห้าร้อยเก้าสิบเก้า
คนดูห้าร้อย ห้าร้อยคน
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าคนกับยี่สิบนาที
โอ้ เย่ยี่สิบนาทีคนดูห้าร้อยคนเลยเลย
เออ
ยะต้องเปลี่ยนมาไลฟ์สดบ้างบ้างเนี่ย
เพิ่งจะเห็นนี่แหละ
เอาเพิ่งจะเห็นหรือ
เออเพราะว่าไม่ค่อยทำ
โอ้
ไม่ไม่ค่อยไลฟ์ไม่ค่อยทำ
เขายัง
ยูทูบก็ไอ้คลิปก็ไป
เดี๋ยวเขายัง เขาจะนึกว่าอย่างนี้เลย ยังมีชีวิตอยู่หรือ
นี่แหละส่วนมากเขาจะว่าเออมันแมนปลอมช่องปลอมหรือช่องแท้
ช่องปลอมช่องแท้เขาจะว่ามันมีชีวิตอยู่อยู่บ่ดิเออ
ยังมีชีวิตอยู่บ่หลายคนที่ถามผมอยู่ดิเจ้าไปอยู่ไสมาปะนะ
ครับ
เบาทนงานเห็นบ่เบาทน
ครับเอิ้นเฮ็ดหยังครับบ่ต้องเอิ้นครับผม อ่าโอ้
เบาทนเล็บมือมีจักสีเอามาเบิ่งดู
เล็บมือมีสามสีครับผม
กระแสบเดี๋ยวมันคือ
โอ้ยสีสี
มันคือบักจีคือเจียมเด้อ มันคือจีเจียมเด้อ
โอ้ข้างหลังโทรศัพท์คือเป็นตาเนียมใช่ปะ
เออมาทานเด้อ
มาทานวะ นี่นะครับพบกับจันอิงนะครับผม <coughs> จันอิงกระนุย กับจานช้างกระนุยนะครับ จันอิงกระจันอิงกับกระนุยกันช้างกับกระนุยนะครับ <laughs> จานเบิร์ดนี่ทมจานเบิร์ดนี่ทมนะ <laughs> จานเบิร์ดต้องทมนะครับผม อิงกระนุยเบิร์ดทม ฮะ น่ารัก
เนี่ยของไป
<laughs> นะครับ <coughs> ตาดาดาวดาดาดาวดาดาดาวดาดาวดาดาวดาว
ว่าเนี่ยเก็บร้อย เอาการใจพันด้วยเอาการใจพันคนชมอยู่เห็นบ่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบหกคนแล้วเอา
เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา
ยอด
ตัวฉันคุกเข่า
ผมจะว่าเขาได้อย่างนี้ ได้ได้หก
เอ้ยลองมาเล่นไปยังไงล่ะจากเนาะลองสอบมึงนี่เนาะ
ก็ดีใจนะพี่น้อง
<laughs> อยากลองมาตาเว้ยเพลงนี้ใครอยากลองอยากลองไหมเล่นในใครเนี่ย
เดี๋ยวจะไหนเลย
เนี่ย <laughs> อุ้ยเจ้านั่นเล่นได้อยู่แล้วล่ะอีหยังเจ้าก็ได้เบิดแหละ
ว่ายังไงนะ
ประสานด้วยประสานด้วยลองประสานด้วยลองลองประสานด้วย
เดี๋ยวก็ได้แม่แม่เอา
อ่ะอันนี้ตัวบนหรือตัวล่างครับอันนี้ตัวบน
ได้ประพันธ์เขาสิได้บ่
ขยับแจ็คตัวล่าง
นี่ครับผม
พูดได้หลายนะพี่น้อง โอ้
อ่านั่นแหละ
บางครั้งบางที่อ่านอ่านอ่านมาท่านอ่านบ่ออก
พยายามดู
เฮ็ดไปตามภาษาผู้เฒ่า ล่างเด้อ
อ่าลองใช้ R สิเอาอีกรูหนึ่งสิ
อ่าแห้งกล้องไทยนี่มันสิเหลี่ยมมันสะท้อน
เผื่อมันแน่น
อืม
เออ
บ่ค่อยเห็นนั่นน่ะมั่ว
ยังอยู่ครับผมยังอยู่กับพ่อลีนะครับตอนนี้
ยังอยู่
<laughs> ยังอยู่
ยัง
ยังยัง
ยัง
ยังยังไม่ตายไปไหน
ยังยังไม่ตายไปไหนหรอก
<laughs> เออ
เอา น้องจัวว่าน้องจัวน้องจัวว่า คันขับรถบ่ไหวก็สิเฮ็ดป้อมยามให้อยู่ประตู เอาอีหลีนี่ในอนาคตย่านสิเป็นจังซั่นอยู่
อันบ้านอยู่กรุงเทพบ้านอยู่พระรามห้าหรือบ้านอยู่บ้านแพง
บ้านอยู่บ้านแพง สิเฮ็ดป้อมยามให้อยู่ประตูแล้วก็ยามคนเข้าไปเข้ามาพอได้ยื้อคอเบิ่งเลย เข้ามาแม่ยังบ่ได้ก็เบิ่งเก็บขยงขยะอยู่นั่นน่ะล่ะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้ไหม
เนี่ย โอ้ยเนาะ
เอาหัวหน้าว่าได้เราว่าเราบ่ถิ่มไหม เราว่าบ่ถิ่มบ่รีดอกว่า
น่า นะครับตอนนี้ ไหนเนาะพระเอกฮอตดียังไปใส่เนาะหันนี่นะครับผมเพิ่นย่างไปข้างหน้าเด้อพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหโต๊ะเนี่ย พี่มอสผมถามพี่มอสหน่อยอันที่มีกระดาษอยู่ในแก้วนี้เขาจองแล้วใช่ไหม อ๋อพี่น้องครับ
เอามันก็สิไข่กันละ
เบิ้งครับกระดาษ
เฮ้ยเอียงออกมาได้ แม่นของประเทศนี่คือแท้คือแท้
กระดาษที่อยู่ในแก้วนะครับผมมันเป็นกระดาษ
คือแท้เป็นสอนหลายเพลงของไม้พัชรีน่ะ
กระดาษจองโต๊ะนะครับผม เบิ้งครับพี่น้อง
บอดมาละตียังท่านมา
อืมณตอนนี้นะครับผมที่ร้าน
ไปแล้วเพราะว่าหนาเก่าเลยได้เทได้บ่
แสงจันท ร์รามอินทรานะครับผม
หนาเก่าหนาเก่า
แสงจันทร์รามอินทรา
จะเห็นหนาจะชัดหนาหนาเก่าเห็นบ่
โรงเหล้าแสงจันทร์รามอินทรานะครับผม
หนาเก่า
กนาเก้าแล้วครับผม
คนบ่ทันเห็นหนาเดียวเออนี่จังแม่นหนาเก่านี่ พูดอะไรอันนี้ก็หนาเดิม หนาสร้าง นี่ศัลยกรรมบ่ได้เพราะว่าคันเฮ็ดปึ๊บเปลี่ยน
ครับ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้นานาเก้าครับผมฮะ
เปลี่ยน อ่า
นาไม่นี่ผมแต่ขนาลิงนี่พ่อแหลมอยู่โดมครับผม
อันนี้หนาไม่ เออข้างเป็นผู้บอกเด้อ
บ่แม่นเอาอีหลี
เอากับแม่น่ะเนาะ
เอากับแม่นแล้วเนาะ
ให้บอกแกเกิดมาคือลิงเนาะ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้พอลี่ว่าซ้ำเติมจะซ้ำไม่จะซ้ำเติมพ่อแม
ผู้บ่าว่ ไอ้เลขาว่าผู้บ่าวหลายบ่ถามหาแต่ผู้บ่าวเนาะ
โอ้ยผู้บ่าวผู้อื่นบ่อยากครับผมเตะเอาใส่เข่งเลยครับผมพี่เลขาครับผมเตะใส่เข่งบันบันนี่เลยครับผมหลายหลายหลายไปเตะเอาใส่เข่งก็ได้ครับผม
หลาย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 
<laughs> ขัน
มา
ขันแม่นผู้งามคือเลขาพี่เลขาเนี่ยเตะใส่เข่งกลับบ้านได้เลยครับผมพี่น้อง
เป็นผู้งามปานนี้เนาะ
<laughs> แม่น <laughs> โอ
ว่าขอเอฟซีสาวหน่อยไม่เคยกว่าแล้วเอา
้ย
<coughs> บ่ต้องไปบอกว่าเรื่องขนาดอื่นอยู่สาวหน่อยได้อพี่น้องได้ออยู่สาวหน่อยได้
อ่า
รอทั้งสองคนเลยป้า
โอ้ย
อันนี้รอแล้วไปเนี่ย
ก็มันอยู่แล้วความรอมันโอ้ยคนในชาตินี่รอที่สุดแล้ว
รอแล้วไป
บอกคนอื่นอาจจะสุดรอนะแต่คนนี้รอสุด
รอรอมันสุดซ้ำเนี่ย
โอ้ยพี่น้องนะครับอย่าลืมเด้อมามาเด้อพี่น้องนะครับผมเอาคลิปนี้นะครับผมให้เบิ่งความเคลื่อนไหวนะครับผมสำหรับคลิปนี้
ป้าผู้ใดนี่ก็สรุปว่า ติดตามมาแต่โดนเลยไปลิงหนีหัน
นะครับขอบคุณมากๆโอเคครับผมขอบคุณมากๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม